ตอนนี้ก็ เราก็จะกำลังจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ เป็นเกมซ่อนและแอบอะอะไร
สวยไหม
สวยดิ เนี่ยซ่อนและแอบ เนี่ยเราได้แอบกันแล้วนะทุกคน แอบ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 เราได้แมปนี้กันนะ มันมีแมปอัปเดตมาใหม่อะ คน ซึ่งเราต้องแอบให้เนียนที่สุดจะแอบตรงไหนก็ได้นะทุกคน เนี่ย มันเป็นเอา เนี่ยคนหาอยู่ตรงนู้นเอง นี่ไง เราหวังว่าคนหาจะไม่ขึ้นมาหาเราแน่นอน เพราะเวลาเหลือน้อย โอ้ยมีคนโดนไปแล้วอ่ะ ว้ายไม่มีวิ่งด้วย ไม่มีวิ่งด้วย เขากำลังขึ้นมาข้างบน เขาขึ้นเขาขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ยเขาขึ้นมาไม่ได้ หนีก่อนแล้ว นี่ไง เขาเอา เราเนียน เราเนียนอยู่ เราเนียนอยู่ เราเนียนเนียน เพราะว่าเราโดนเลือดไปเยอะแล้วนะ โดดไม่ได้อ่ะ คน โอ้ยอย่าวูบ เพราะว่าการเกิดเหตุเราอยู่ตรงนู้นนะ โอ้ย เราเปลี่ยนแล้ว อยากเป็นตรงนี้ เรามิด มันเป็น ต้นไม้ทุกคน เอาไปสิ โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะนี่เงินเรามีหนึ่งหมื่นกว่า เพราะว่าได้รับของขวัญนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ได้รับวงกับของขวัญวงล้อ เอ้ยเดี๋ยวมีโลบักด้วยเหรอ วิ่ง วิ่งหาคน เจ็ดทับอินคืออะไรอะเจ็ดทับสิบเหรอ เก็บ มาจาก ใกล้นะ โอ๊ย เห็นชื่ออะไรสักอย่าง ว่าต้องจะต้องมีสิ เสียเวลา มีสินะ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ อุ้ย มีวูฟ นั่นไง นั่นไง แอบเนียนๆโอ้ย นี่ไง นี่ปะ เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ย นู่นเหรอ เฮ้ย ไม่มีหลายจุดเลย เนี่ยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่หนีดิหนีหนีเหรอหนีเหรอนี่แน่หนีเหรอหนีเหรอ แล้วมีวูฟอีกอันหนึ่งอะ ตรงไหนอะ เอ้ย นู้นเอง ไป ตุ้มตุ้มนี่แน่ โอ้ ตุ้ม อ้าวมีคนตาย หนอหนึ่งนี่แน่ เฮ้ย คนเจ็บเป็นคนเจ็บบาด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 ไปสิบาด โดนมีดแทงเสียชีวิต แล้วเกิดใหม่มาเป็นฆาตกร เฮ้ย มีคนแอบได้เยอะสุด ซ่อนและหนี โอ้ กดมือให้ทุกคนหน่อย ไม่ไม่ทุกคนดิ กดมือให้เรา เองหนึ่งหมื่นซื้อมันเป็นสู่ไข่อะ คน แปดกับหมื่นห้า แปดพันไปก่อน ได้เลย ไปสิ ไม่ไปอ่ะ คลิก คลิก to skin เหรอ อ๋อ นี่ไง ดูว่าไม่เลื่อน ได้ดาบอันนี้ โอเค คลิก to skin ไป skin map map มองดีกว่า โอเค มาดูในคลังกันมั่ง ว่านี่เป็นเจ้าของระดับที่ อันนี้ เอาแล้ว อันนี้มันแค่สองเองเฮ้ย อ๋อ มันมีแบบนั้นอีก นี่เรื่องนี้ เลือกไม่ทันแล้วทุกคน ชอบแบบนี้ เราจะเป็นคนหาไหม ไม่เป็น แล้วเราต้องแอบ อุ๊ย เนียน อันนี้น่าจะเนียน เข้าคุกดีกว่า เข้าคุกได้ไหม เอ้ย เข้าคุกได้ เข้าคุกมาเป็นคนคุก สิมีเก้าอี้นั่ง เอ้ย หลังตรงนี้เนียน เอ้ย เนียน เนียนตรงนี้เนียน เนียน เนียนเยอะ เนียนเยอะ แต่อาจจะไม่เนียนเท่าที่เราจะคิดนะ อุ้ย ตรงนู้น เอาเป็นเตียงเฉยเลย เตียงเราต้องควรอยู่ตรงนี้ เตียงคุกเฉยเลย นอนด้วย นอนด้วย เอานอนไม่ได้ นี่นี่นี่จะเป็นอันนี้ ไม่เนียนแล้วอุ้ยไม่เนียนแล้วไม่เนียนแล้วไม่เนียนแล้ว ไม่เนียนแล้ว มีคนอยู่ตรงนี้ นั้นต้องไปหาทางอื่นดิ ว่า อุ๊ยขัดก่อน ไม่ ช่วยฉันด้วย
อ๋อ
โดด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  เขาหาเราไม่เห็น โอ้โอ้ยเฮ้ยเนียนเนียนออกมาข้างนอก โอ้ไม่เนียนแล้วนั่นไงไม่โดน ถูกหลอกล่อนั่นไงไม่โดน เนียนไม่ไม่โดน โอ้ยถังขยะเนียนถังขยะเข้าคุก เอาถังขยะเข้าคุก เนี่ยถังขยะอ้า ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย
อืม บอกว่าเสียงเบา
ไป ไปช่วยฉันด้วยอ้า ตายจนได้ดู นี่ ใครแอบตรงนี้ต้องต้องโดนด้วย นี่ไง เอามีคนมาฆ่าเฉยเลย แย่งสิทธิ์ทำไมอ่ะ นี่เหรอ นี่เหรอ ไม่ใช่ เอา โดนไป คำรับชนที่อยู่ข้างนอกมากสุดก็คืออยู่ข้างนอกแล้วแหละ เพราะว่าเจอเพื่อนด้วยข้างนอกอะ ว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ คน อ๋อได้ไง ทางออกข้างนอก อ้าตก เอ้ย ข้างนอกว่าว่าแล้ว ว่าแล้ว ตุ้มตุ้ม นี่แน่สิ่งชีร่อน นี่เนี่ย ใครที่ใครที่เป็น นี่ปะไม่ใช่มันจะต้องวูบี นี่ซิ่ง เฮ้ยมีนักซิ่งใหม่ แต่ต้องมีใครนอนเนียนๆ เฮ้ย นี่นี่น่าสนใจไม่ใช่
ลงไปใต้น้ำแล้วก็เป็นกลุ่ม
ที่ไหนมันน่าสนใจบ้างเนี่ยข้างนอกที่เดียวใช่ไหมเนี่ยดูข้างนอกที่เดียวก่อนนี่ปะไม่ใช่เอ้ยอะไรอะ กรีดเหรอ ได้อะไรมา โอ้ คลิก ได้ไข่มาได้ดาบธรรมดาโอเค อันนี้มี นี่มีตู้กดน้ำ อันนี้คุกล่องหนปะ ตู้ล่องหน
นี่ยกเป็นตัวอย่าง
ตกใจ มันมีสักที่สิดูดิเข้าไปดูในนี้ในนี้หาไปแล้วไม่มี หาคือแอบแหละเอามีคนกดมีคนกดขยับ โอ้เก่งสุดๆไปเลยคนสุดท้าย ตบมือหน่อยตุ้ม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 โอ้ ได้สกินอีกหนึ่ง วงล้อสุ่มไป สุ่มได้หนึ่งพันโอเค ลองพักนะทุกคนต้องต้องพักก่อนมีดาบมีดาบไซส์แรงด้วยทุกคน ดาบไซส์แรงก็คืออันนี้ต้องดู ว่า AirPods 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 แล้วลิงก์ AirPods แล้วลิงก์เอ้ามีมินเนี่ยนด้วย เอ้ยมีมินมินมินเนี่ยนด้วยมิลลี่
โอ้ย
มีมินเนี่ยนด้วยดู
ฟังอันนี้เบาๆหน่อย
ก็เปิดเสียงสิ โอ้ทุกคนมีมินเนี่ยนด้วย โอ้ได้ AirPods ตัวธรรมดาเหรอ มา เนี่ย ไม่จบสักทีแต่ทำยังอุ๊ยเป็นคนซ่อนแล้วซ่อนนี่เนียนที่สุดนะอุ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนไวจังเลย ซ่อนเนียน เนียนสุดเหรออันนี้มันคืออะไรอ่ะ คล้ายคล้ายถังเฮ้ยถังขยะ ถังขยะ ถังขยะแอบเนียน ถังขยะถังขยะ โอ้ยมีเนียนโอ้ยมีเนียนมีเนียนเป็นคนหามีเนียนเป็นคนหาต้องชิดชิดนะจะได้เนียนโอ้ยนายพี่ชิด โอ้ยมีคนโดนมีคนโดน โอ้ย เลือดทะลุเข้ามาเลย มาโอ้ยมีเนียนเริ่มเข้ามาหาในนี้แล้วเหรอ ก็คือก็ต้องแสวงหานะทุกคน
ทีมชาติฝรั่งเศส
เออไลท์ไลท์ไลท์ทางแล้วแหละ หมุนไปเรื่อยๆทำไม เออ มันทำให้อยู่นิ่งได้ไหมเนี่ย
คบเพลิงปีนี้เป็นบอลลูน
เนี่ยเหรอ เออ ระวังนะทุกคน มินเนี่ยนกับใครอ่ะ มินเนี่ยนกับใครอ่ะ มินเนี่ยนปากเออ <laughs> มินเนี่ยนปากเออกับใครอ่ะ ผู้หญิง เป็น อันนี้ต้องดูฉุกเฉิน โอ้ดูมินเนี่ยนก่อน มินเนี่ยนเขาไม่ถืออะไรเลยเหรอ โอ๊ย เฮ้ย เมื่อกี้มีคนถูกเจอแล้ว มีคนกำลังถูกเจอ
ไปโดยสารได้เป็นครั้งแรก
เห็นใครถูกเจอแล้ว มินเนี่ยนนี่เดินปากแข็งเลย
ใช้บอลลูนเป็นกระถางคบเพลิง
ถ้า มินเนี่ยนกับคนนั้นเข้าไปในนี้ต้องรีบเลย ฉุกเฉินเลย แล้วผมก็ต้องนะ มินเนี่ยน กับคนนี้ คนนี้อุ้ยมีคนถูกเจอเหมือนกัน นี้ อุ้ยมีคนกำมีคนกำลังเจอ คนกำลังโดนเจอ
เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดง
มีคนกำลังโดนเจอ
ก็จะมี
ตอนนี้ผมเนียนอยู่นะทุกคน เนียนกับถังขยะ เนียนกับที่นั่งอะทุกคน ไม่มีทางหาเจอหรอก
ลูกทรงจากอะไร กระทั่งกลายมาเป็นเหรียญทอง
ทุกคน ใครคิดว่าเนียนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ
สุดท้าย
ผมจะดู ถ้า
ร้องระดับตำนานวัย ห้าสิบหก ปีเจ้าของเพลงดัง My
ไปดูมินคนนี้กัน อุ้ย คนนี้บาปดาบพิเศษ นั้นเราต้องดู อันนี้สินะ
นะคะมาในบทเพลง Hymne à la
โอ้ย ของขวัญเอ้ย กล่อง กล่องอยู่ตรงนี้ กล่อง เดี๋ยวโคตรไวเลย รับอะไรอ่ะ คลิกเพื่อสกิน อุ้ย ดาบพิเศษ ดาบไร้พิเศษ ได้ดาบ อุ้ย ได้ดาบอันนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มีคนเข้ามา ไม่ ไม่ นี่อ่ะ คนนะ เนี่ย เราต้องดูอันดาบ ดาบไหนที่เรา อันนี้ เออ อันนี้ ดาบระเบิด นี่ดาบระเบิดติดตั้งยัง ตั้งแล้ว ทำไม ไอ้นี้จังเลยอ่ะ ดาบมัน พิเศษพิสง เราต้องดูอันที่มันเป็นรอยๆนะ บนรอยตา รอยหน้ารอยตา
ที่ยิ่งใหญ่แปลกใหม่และอลังการ
เฮ้ย เราต้องดูอันลอยๆอ่ะ เฮ้ย มีของ มี เฮ้ย รีบรีบ รีบ นี่แน่ นี่ อ้า ใคร ใครได้ ตูบ ตูบ นี่แน่ตายซะ ทุบปลอมตาย ตั้งแล้ว ทำไม
นักพายเรือและแคนูสลาลมชาวฝรั่งเศสและยังเป็นแชมป์โอลิมปิกสามสมัย
มีคนเข้าไปในนั้นนะ
ก็มาร่วมชมพิธีเปิดนี่เห็นอยู่กับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศส และโทมัสบัคประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลค่ะ ผู้นำคนใหม่ของอังกฤษ
มี AirPods เอา AirPods เหมือนเดิม
นายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ และอเล็กซิสปานายกรัฐมนตรีกรีซ
AirPods เอา AirPods เรลลิง เฮ้ยเอาอันนี้มั่งดีกว่าอันนี้เนียน
ผู้นำริโอจากเยอรมนีไอร์แลนด์และนอร์เวย์ราชวงศ์สำคัญจากสเปนเบลเยียมและเดนมาร์ก
อันนี้ดีอันนี้ดีอยู่ AirPods AirPods ไม่มีที่ไหนที่เนียนเลยทุกคน เออ ที่ไหนที่ไม่ค่อยมีเนียนเลยอะ
คือบรรยากาศของประชาชน
เราต้องใส่อุปกรณ์ให้มันดีนะ จะได้ฆ่าคนฆ่านักล่าฆ่าหัว
ที่เรานำเสนอ
นักล่าฆ่าหัวก็คือคนเป็นแล้วแหละ
หลายคนน้ำตาไหล
คือดีใจที่ได้เห็นเธอบนเวทีอีกครั้งนะคะ อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เธอป่วยเป็นโรค เอส ที เอส หรือว่าโรคคนแข็งนะคะ
มาเป็นผู้ซ่อน
Syndrome
โอ้ ตู้กดน้ำวางบน
ช่วงปีสองพันยี่สิบสอง
สี่ปีเต็ม
อืม
เอาให้มันมีที่หนึ่งดีไหมที่เนียนๆน่ะ โอ้ยเราไปดูข้างนอกดิ ข้างนอกไม่มีตู้กดน้ำเอาไว้เอาไว้ที่หนึ่งดิ นี่ไงตู้กดน้ำ
ก่อนหน้านี้
ต้องเอาไว้ตรงนี้ โอ้ย โอ้ยเอ้ยมีคนเจอ มีคนโดนเจอ นั้นเอาไว้ตรงนี้ เนียนไหมไม่เนียน ไม่เนียน แต่มันจะเนียนมาก แต่มันจะเนียนไปเปล่า แต่มันจะไม่ค่อยเนียนนะ เพราะว่ารูปทรงไม่เหมือน
ระหว่างการแสดงเข้ากับวัฒนธรรมแฟชั่นและความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสได้อย่างลงตัวและผล
รูปทรงมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมอะ คนมันต้องเหมือนของจริงนะ เออ เอ้ย คนออกมาข้างนอก
ก่อนหน้านี้
กระแสโอลิมปิกในปารีสค่อนข้างเป็นไปในทางลบนะคะ
มีคนออกมาข้างนอก
เพราะว่าทำให้ชาวฝรั่งเศสในพื้นที่ลำบากกับการใช้ชีวิต
ตอนนี้ ดูเพื่อนดีกว่า โอ้ มีคนโดน
เมืองปารีสบ่นว่าถนนในใจกลางเมืองปิดและธุรกิจในท้องถิ่นก็ได้รับผลกระทบแต่ดูเหมือนว่าพอมี
งั้นเราดู ไปเรื่อยๆแหละ นุ่งดูคนเป็นนะเอ้ยเราเนียนเราเนียนอยู่
เมื่อคืนนี้
เราเนียนอยู่เอ้ยมีเนียนเป็นคนหาฟิต
ทำให้ ทุกอย่างนะก็กลายเป็นอดีตเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนตื่นเต้น
คิดหนึ่งพันก่อน
ชื่นชอบที่จัดพิธีเปิดได้ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจ
กิน ไม่ เราโดนแน่เลย
นี้ไปคือการแข่งขันครับทุกผู้ชม จะมีต่อเนื่องไป
ได้อะไรไปอ่ะ ได้หนึ่งพันเอ้ย
สิงหาคม
มีคนมาหาเรา เอ้ย อย่า อย่า
สองพันยี่สิบสี่
อย่า อย่า โอ้ no no มีคนมา อย่า ไป คุณคือผู้หา เคโถ่เอ้ย ไม่เนียนเลยอะมาหาทำไมเนี่ย นั้นไปดูข้างบนก่อนไหมข้างบนเป็นคน เอ้ย มินนี่เป็นคนหาแล้ว เฮ้ย ในนี้ที่มันเยอะมากเลยอะ เอ้ย ดูดิ เอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ปะ นี่ปะไม่ใช่ ผู้แสวงหา มีดาบดีๆดิ เออ ดาบดีๆมีมั่งไหมเนี่ย เออ ค่อยๆหา ไป มีมินเนี่ยนมีคนหาแบบ อีดิปิก เออ ไม่เนียนเลยอะ เวลาจะหมดแล้วด้วย ไม่เคยชนะสักรอบหรือมั่งเลยเหรอ เพราะว่า เนี่ยทุกคน นี่ปะ ดูทุกที่ ทุกที่ที่ในฐานะนี้ไม่ก็ไม่มีนะ ไอ้ what เอ้ยอันนั้นหาไปแล้วพูดไปแล้วไม่มีเอ้ย ใครวูบอะ มองหามองหามองหา มอง นี่ไง คนวูบอยู่นี่นี่โอ๊ย โดดสูงฮะ นางขึ้นไปข้างบนด่วน เมื่อกี้มีคนโดดสูงด้วย ไหนอะมันอยู่ไหนอะนี่ปะ เอ้ยนี่ไงโดดโกงอะดูดิไหนอะ ขี้โกงโดดสูงมาก ขี้โกงโกงไม่เปล่าขี้โกงอะเขาขี้โกงอะดูดิเขาโดดสูงอะ เขาโดดสูงอ่ะเขาขี้โกงขี้โกง ขี้โกง ขี้โกง ขี้โกงไม่ต้องขี้โกง กิน บล็อก แอปออแพดเอ้ยอันนี้อันนี้เอาเมือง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 โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนดาบใหม่ว่าดาบอันนี้ไหนดูความโหดดิที่อ๋อนี่ไงอันนี้โหดกว่า นี้ได้ดีติดตั้งแล้วโอเค โคตรสวยได้เมือง ได้เมืองมาเล่นนะ ได้เมืองมาเล่น ได้เมืองมาเล่น ไปไปเมืองก่อนดีกว่าเราไปสยามก่อนดีกว่านี่เราไปหาเมืองไป airport แล้วลิงไม่ได้แล้ว มาเราจะเป็นคนหาไหมไม่ได้เป็นคนหาแต่ได้เป็นคนแอบเราต้องแอบที่เนียนๆสินะ ที่เนียนๆที่สุดก็คือเราต้องแอบแบบนี้นะ ก็แยกไปหาที่อื่นกันนะ เอ้ยตรงนี้ไม่เนียน ตรงนี้ไม่เนียน นี่ไงเฮ้ยตรงนี้ดีอ่ะ เฮ้ยตรงนี้เนียน ดังนั้นเราก็ต้องไอ้นี้ดิ เอ้ยเนียนงั้นเราก็ต้องติด ตรงต้นไม้ก่อน แล้วโอ๊ยหาที่อื่นกันเฮ้ยใครโดนมีใครโดนมีคนโดน นี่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  อย่านะ โอ้ยมีคนเรียกหวอมีคนหวอ มีคนหวอมีคนวูวู อ้า ไอ้ขยับอะเมื่อกี้ขยับอะเมื่อกี้ขยับเฉยเลยเขามาเจอได้ไงเนี่ยมาเจอได้ไง เจอได้ไงเนี่ยเมื่อกี้เราแอบในไหนนะเราแอบในนี้ใช่ไหม เพราะว่าเอา ดาบทำไมเป็นแบบนั้นอะเฮ้ยมีรถมีรถพยาบาลขยับ นี่ไงนี่ไงตายซะ เนี่ยเห็นไหมดาบเราโคตรพลัง ไหนมีตรงไหนมั่งอีกมีตรงไหน ดาบเราโคตรพลังตรงไหน รถนั่นปะ รถนี้ปะ ไหนดูดิ เอ็น เอ็น สงสัยไม่ใช่ เสียเวลามาก มันน่าจะตรงนี้ปะ มันติดกันไม่ใช่ เพราะอุ้ยมีคนโดน โดนคนโดนเราเราก็เอาไปเก็บของเอ้ยนี่นี่เนี่ยตายฉันฆ่าเอง นะไม่ใช่ หาที่เนียนๆจังเลยอะ ดูดิรถมัดแตงนี่ไม่ใช่ไม่น่าใช่น่าว่าแล้วไม่ใช่ รถมัดแตงรถพยาบาลนี่หาไปแล้วทุบไปแล้วไม่ใช่มีกล่อง ตรงนี้หาไปแล้วนี่ไม่ใช่ คนโดน หาตรงไหนดีอ่ะโอ๊ย <laughs> ตกใจ มินเนี่ยนโผล่มา มินเนี่ยนโผล่มาเต็มตา ไหนอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะดูดิแล้วมันมินเนี่ยนก็ถือถืออะไรอ่ะถูถุยถุยขยะ มินเนี่ยนช่วยหามาสิ เวลาเหลือแค่นั้นแล้วห้าสามมินเนี่ยนถือดาบอยู่มินเนี่ยนแทงตัวเอง คน นี่ปะ ไม่ใช่ เอ้ยเหลือเหลือสามสิบแปดกว่าวินาทีแล้ว โอ้ยเหลือสามสิบวิสามสิบวิ จะจะเจอไหมในคืนนี้จะเจอไหมในเมืองนี้เมืองนี้ไม่มีทางหาเจออะดูดิ เมืองนี้หาเจอเยอะนะเนี่ย แต่คนเดียวหาเจอไม่หาไม่เจอเลยไปแอบไหนเนี่ย ข้างบนเหรอแต่โดดได้ปะโดดจากบนนี้ อ่านี่ไงเอาผู้แสวงหาได้จับได้หนึ่งแฮดเดอร์ ก็จับได้เยอะนะ จับได้เยอะนะทุกคน ทำไม ว่านะ เขาจับได้หนึ่งแฮดเดอร์ เขาน่าจะหาดีที่สุดแล้วแหละ ได้อะไร โอ้ขอให้ได้ดาบดีนะมีปืนด้วยได้ดาบอะไรอะดาบโอเค ดาบอะไรอะ อ๋อดาบดาบห่างกว่าเรา ดาบห่างกว่าเราลองใช้มั่งลองใช้ ตั้งแล้ว อะไรอ่ะเอาดีดิชายหาด มินเนี่ยนเอาภูเขาอ่ะ มีป่าวิเศษด้วย ป่าวิเศษจะเอาดีไหม ไม่เอาอ่ะ เอาเอาชายหาดดีกว่า ชายหาดพัทเอาพัทยาดีกว่า เอาพัทยาไปเล่นก่อน เอ้ย
ให้วงเล็บว่าเรื่องเล่าสาธิต วงเล็บว่าเรื่องเล่าสาธิตนะครับเป็นเงื่อนไขจะเลือกข้อความที่โดนใจขึ้นมาห้าแถว
มาโทโร่วินยังไม่ได้อะไรเลยทุกคน อ่ะได้เป็นคน ซ่อนนะ ซ่อนเนียนที่สุดนะ เพราะว่าที่เนี่ย มันต้องซ่อนตรงที่หนึ่ง ที่เนียนๆ เวลาซ่อนไปเยอะนะ ซ่อนได้หลายที่เลย ซ่อนตรงนี้ดีไหมอุ้ยมีไฟมีเสา ซ่อนตรงนี้ ตรงนี้เนียนไหมอ่ะ ไม่เนียน ไม่เนียน ซ่อนตรงนี้ ตรงนี้เนียนดี ตรงนี้เนียนดี ห่างกันเยอะเลย เอาอยู่ใกล้ตรงนี้ไปหน่อยอ่ะ ต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ยมีคนโดน คนโดน
เอส เอ็น ซี เอฟ เปิดเผยว่าเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่เรียกว่า เอ เค วี
ฮะ
เป็นเป้าหมายของกลุ่มเจตการร้าย ต้องการให้เครือข่ายรถไฟ
ยังไม่ตก
การโจม
โอ้ย มีคนกำลังมีคนยังไม่โดน เรายังไม่โดน เอ้าเขาติดบั๊กเขาติดอันนี้ เขาติด เขาบั๊ก
ทำลายและพยายามทำลายกล่องสัญญาณและระบบ
เขาบั๊กอยู่ เขาบั๊กอยู่ เฮ้ย เขาไปหาอื่นแล้ว เขาหาทางอื่นแล้ว เขาไปหาทางอื่นแล้ว ยังไม่เห็นเราเลย เอ้า ยังไม่เห็นเราเลย มีคนแอบตรงนั้น ยังไม่เห็นเราเลย ยังไม่เห็นเราเลย มีคน มีคนมา ลูกบอล ยังไม่เห็นเราเลย มีคนวูบ ยังไม่เห็นเรา ยังไม่เห็นเรา เราเนียน ทุกคนสายไฟนี่เนียนนะ สายไฟฟ้า กระแสไฟฟ้านี่เนียนนะ กระแสไฟฟ้าจากผมก็เนียน กระแสไฟฟ้าจากผมก็เนียน ผมต้องดูไว้ว่าผมแอบตรงนู้นเปล่า
เมืองชาบูแล้วก็เมืองบอร์โด
ถ้าผมต้องไปฉุกเฉิน
สามารถวาง
เนี่ยแอบฝังตรงนี้เนียน
กล่องสัญญาณรวมถึงระบบ
ไปดูคนอื่น
สำเร็จ
เขาวิ่งช้าเหรอ
เส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังกรุงปารีสต้องหยุดชะงักค่ะ
เฮ้ย
บริษัททางรถไฟแห่งชาติ
ยังไม่โดน
เมื่อวานนี้เฉพาะเมื่อวาน ผู้โดยสาร สองแสนห้า
เขาสงสัยเหรอ ดูดิ เขาสงสัยใช่ไหมเฮ้ย เขาลอยเขาเขาบั๊กปะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมเกือบโดน ผมเกือบโดน กะไปไม่แล้ว ผมเกือบโดนเมื่อกี้ ผมเกือบโดน ผมเกือบโดน คนหายสามแต่ผมเกือบโดน เวลาเหลือหนึ่งนาทีแล้ว โอ้ เออตรงนี้สบายจังเลยอะ เฮ้ยมีปืนปืนหลากหลายหลายชนิดโอ้ได้ปืนอะไรมาเนี่ย
อาจจะเป็นกลุ่มซ้ายจัด
ปืน ปืนเว็บ
และการซ่อน
ได้ปืนเว็บอะไรมาเนี่ย ปืน
เป็นเคเบิลที่เกี่ยว
ปืนมันนี้ปืน ติดตั้งแล้วโอเคปืนนี้น่าจะโหด ผมโหดตัวอีกทุกคนเขาหาแทบจะทุกคนแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูผมอยู่ระดับหนึ่งผมเนียนสุดๆเนียนมาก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 เลยคนนั้นยังหาไม่เจอคนนี้ยังหาไม่เจอคนนู้นยังหาไม่เจอผมเนียนที่สุดผมเนียนที่สุดในโลก เนี่ยเสาไฟสามไม้กับทางนู้นสองอัน เขาน่าจะมองแบบแปลกๆนะฝั่งนี้ทำไมเขาน่าจะมองว่าฝั่งนี้มีสามฝั่งนู้นมีสอง ไม่มีทางหาเจอเวลาจะหมดแล้วด้วยโอ้ยมีคนขยับ
ฝรั่งเศสระบุว่า
เออ ดีจังเลยเอ้า มีคนเนียนที่มีคนเนียนกับผม
แสดงให้โลก
โห เก้าพัน stage เดินเก้าพัน stage โอ้โหจะโหดไปไหนเดินจะโหดไปไหน
มาเป็นเวลาหลายเดือน
บ้าไปแล้วเดินโคตรโหด
มาก็มีการเตือนแล้วด้วยว่ากลุ่มต่างๆหลายกลุ่ม
เฮ้ยดาบโอเคดาบนี้ไม่ชอบ ต้องเอาดาบที่ดีอันนี้รับหมดแล้ว แล้วว่านี้อ่ะ
คุย
อ่าเรา station อยู่เลยผมต้องเป็นคนหาแน่นอน ผมต้องใช้ปืนในการยิงนะ มันจะได้ไม่เนียนคน ยิงให้ทั่วเมืองเลยทุกคน แต่ปืนวิเศษมันหมดไวนะ ปืนมันหมดไวมากนะ ปืนของผมยังมีอะไรแต่ผมมีอะไรเด้อ เดี๋ยวไหมโอ้หา หา hider จะมีคนหาได้แค่อันเดียว เราเลือก seeker ซีผมจะเป็น seeker ได้ไหมผมต้องเป็น seeker ใครเป็นผมเป็นคู่ซ่อน ได้เสาเสาอะไรเสาไฟ เสาไฟแอบที่หนึ่ง แอบบนนี้บนนี้เนียนสุดทุกคน ขอปีนหน่อยเฮ้ยปีนได้โอ้โห อย่างนี้ไม่มีใครขึ้นมาหาแน่นอน เอาติดตรงนี้ติดติดติดอันนี้อ่ะ ไม่มีใครขึ้นมาหาแน่นอน นอกจากสายไฟอันนี้ แล้วขึ้นบ้านไหมเปล่าข้างบนสูงอ่ะ ลองไปขึ้นบ้านดินั้นเราก็ดูได้สบายเลยดิ สเปดแต่ด้วยมีคนอยู่ข้างล่างระวัง ต้องระวังด่วน เฮ้ยไปไม่ได้เราเราต้องรอนี้ก่อนทุกคน รอความเร็วสูงก่อน รอความเร็วมาก่อน
นอตรดามอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นจุดเหล่านั้นนะคะเป็นทั้ง
โดดเอ้ข้ามมาได้ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วปีนขึ้นมาไม่ได้ติดอันนี้ อย่างนี้ผมก็เดินได้สบายเลยดิ ได้ได้รับจำเป็นนะ ผมเดินได้สบายเลยแล้วผมก็ได้ที่หนึ่งได้ไหม ขอที่หนึ่ง